เทคนิคขายของออนไลน์ที่ทุกคนมองข้ามแต่โคตรสำคัญ ถ้าอยากทำคอนเทนต์เพื่อสื่อสารให้สินค้าหรือบริการของคุณขายดี คุณจะไม่เข้าใจพื้นฐานเรื่องนี้ไม่ได้เลย คนส่วนใหญ่เวลาสื่อสารออกไปมักจะใช้ความโลภของตัวเองนำทาง โดยบางคนอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ สิ่งเหล่านั้นมันถูกสื่อสารออกมาในการสื่อสารคุณไม่ว่าจะเป็นการเขียน การพูด การทำคลิปหรืออะไรก็ตาม มันจะมีกลิ่นอายที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณอยากได้เงินของพวกเขามากเกินไป และบางคนคือแบบมากเกินไปมากๆเลย คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งเลยว่าลูกค้าไม่ชอบถูกขาย เวลาที่คุณใช้ตัวเองเป็นหลัก มันจะมีกลิ่นอายของความโลภกลิ่นอายของความอยากขายขึ้นมาแบบมากเลย แล้วมันติดอยู่ในการสื่อสารของคุณ ทั้งคุณและผม ผมเชื่อว่าต้องไม่มีใครชอบแน่ๆการขายในลักษณะนั้นมันจะออกมาในแนวการยัดเยียดซื้อสินค้าของผมสิ เหมือนที่คุณซื้อสินค้ากับแบรนด์อื่นๆน่ะเอาเงินมาให้ผมซะดีๆ อารมณ์ที่สื่อสารออกไปมันจะออกแนวประมาณนี้ แล้วผมบอกเลยว่าลูกค้า 100% รู้ทั้งหมด ไม่มีใครชอบอะไรแบบนี้ ดังนั้นลูกค้าจะไม่เปิดใจให้กับคุณแน่ๆ เหมือนกับเวลาคุณเข้าไปในห้าง แล้วคุณเจอแบบว่าเซลล์ยืนดักอยู่ แล้วคุณทำไมครับ คุณรู้แน่ว่าเขาจะต้องมาขาย คุณก็ทำไม คุณก็เลี่ยงเดินออกไปอีกทางนึง หรือคุณจะเดินเข้าไปแล้วแบบไม่ๆๆๆจะรีบปฏิเสธทันที วิธีการแก้ไขคือคิดถึงตัวเองให้น้อยลง คิดว่าจะต้องขายได้สักเท่าไหร่ คิดว่าลูกค้าจะซื้อเยอะไหม แต่ให้คุณเปลี่ยนมาคิดในมุมของลูกค้าให้เยอะขึ้น คิดว่าลูกค้าของคุณจะได้รับประโยชน์อะไรจากสินค้า หรือบริการที่คุณกำลังนำเสนอให้เขา คุณจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอะไรในชีวิตของพวกเขา มันจะทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น ง่ายขึ้น หรือว่าสะดวกขึ้นได้อย่างไรบ้าง เมื่อคุณปรับมาคิดแบบนี้การสื่อสารคุณจะออกมาในแนวเพื่อช่วยเหลือลูกค้าทั้งหมดเลย ผมอยากจะไปซื้อกล้องแล้วผมเดินเข้าไปในงานกล้องนะ แล้วมันมีซุ้มหนึ่งเขียนว่าแบบสอนถ่ายรูปฟรี สอนยังไงให้ถ่ายรูปแล้วออกมาสวย ผมก็สนใจแล้วผมก็เดินเข้าไป พอผมเดินเข้าไปปุ๊บ เข้าไปในซุ้มนั้นเขาก็สอนถ่ายรูปแล้วผมก็จะเฮ้ยกล้องนี้มันดีแล้วผมก็จะค่อยๆเปิดใจให้กับสินค้าของเขามากขึ้น แล้วพอสุดท้ายครับเซลล์คนนั้นเดินเข้ามานำเสนอขายกล้องตัวนี้ มันก็ทำไมครับทำให้ผมมีโอกาสซื้อกล้องตัวนี้ได้มากขึ้น อันนี้คือเหตุการณ์ตัวอย่างที่ผมหยิบยกมาไวๆนะให้คุณได้เข้าใจภาพรวมได้มากขึ้น และเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเมื่อคุณสื่อสารออกไปแบบนี้ลูกค้าจะเปิดใจรับสิ่งที่คุณกำลังสื่อสารให้เขาเนี่ยได้มากขึ้น เพราะคุณไม่ได้มาเพื่อยัดเยียดให้เขาอยากซื้อ แต่คุณกำลังมาเพื่อนำเสนอวิธีการอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยเหลือให้ปัญหาของลูกค้าได้รับการแก้ไข และสำหรับคุณล่ะครับ คุณคิดออกหรือยังว่าสินค้าหรือบริการของคุณมันช่วยเหลืออะไรให้ลูกค้าได้บ้าง ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยสิครับ